เหตุการณ์ระทึกนะคะคุณผู้ชมบนท้องถนนสุรินทร์กระสัง ทีนี้พอเพลิงสงบพบว่าพ่วงเทรลเลอร์คันนี้เสียหายค่ะ สอบถามคนขับก็คือนายประธานจิตหนักอายุ สามสิบสี่ ปีเขาบอกว่าเขาวิ่งรถเปล่าไปรับงานที่บุรีรัมย์พอมาถึงจุดเกิดเหตุล้อยางท้ายรถเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้น แล้วไฟมันก็ลุกไหม้ยางทั้งสองเส้นค่ะ ตัวเองก็เลยรีบเข้าข้างทาง แล้วก็ปลดสลักพ่วงเทรลเลอร์ออก นี่คือตามหลักของคนขับรถพ่วงนะ เวลาถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินก็ต้องแยกท่อนกันนะคะหลังจากนั้นเขาก็ ขับมาจอดห่างไปประมาณร้อยเมตร คุณผู้ชมเขาต้องแยกส่วนกันนะนะ เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นจังหวะที่พอยางมันระเบิดค่ะพอมันระเบิดปุ้งมันมีประกายไฟ เลยทำให้ไฟลุกไหม้ล้อยาง ซึ่งล้อยางนี้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี และมันก็เลยลามไปติดท้ายพื้นพ่วงของเทรลเลอร์ที่มันปูด้วยไม้ไงคะไม้ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีอีก จนไฟเนี่ยลุกลามแบบนี้